ศรัทธาต้องเสมอกัน สองศีลต้องเสมอกัน นะอ่า สามีก็ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์โกหกประพฤติผิดในกามเมียดีดีนั่งสมาธิทุกวัน <laughs> นะคงจะอยู่กันยากอยู่นะ มันจะคุยกันคนละภาษา ใช่ไหมแล้วตายไปสามีก็ไปนรกเราก็ไปเป็นเทวดาไม่เจอกันอีกแล้วใช่ไหมเออมันเจอกันยากนะ เรียกว่าหญิงเทวดาอยู่ร่วมกับชายผีอ่านะจะมีหญิงผีอยู่ร่วมกับชายผีหญิงผีอยู่ร่วมกับชายเทวดาชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีนะชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีมีหมดนะหรือชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา นะมีสี่พวกนะ ศรัทธาเสมอกัน ศีลเสมอกัน จาคะเสมอกัน นะ จาคะการเสียสละการแบ่งปัน นะไม่ใช่คนนี้จะทำบุญอีกคนขวางเฮ้ยอย่าเลยนะอ่าอย่างนี้ สัจจาคะต้องเสมอกัน อย่างที่สี่ปัญญาเสมอกัน ถ้าสี่อย่างนี้เสมอกันเธอจะอยู่ด้วยกันทั้งภพนี้และภพหน้า นะไม่พลาดแน่นอน นะ แต่ถ้าคิดว่าชาตินี้จบแล้วอยู่กันมานานแล้วก็ นะอ่า สี่อย่างไม่ต้องทำให้เสมอกัน โยมเร่งสร้างความดีเยอะๆจะได้หนีมันสักทีใช่ไหม <laughs> พอละขอชาตินี้ชาติเดียวพอนะอืม เนี่ยผู้เจ้าบอกหมด อยากแต่งงานใช่ไหม จะมีอีกนะบอกว่าเนี่ยพราหมณ์เขาไปถามผู้เจ้าว่าเนี่ย ลูกของข้าพระองค์เนี่ยจะไปแต่งงานแล้วไปอยู่เรือนของสามีควรทำตัวยังไงดีโอ้โหบอกหมดเลยนะแจกแจงหมด ต้องทำตัวยังไงนะอืม หน้าที่ของนายกับบ่าว บ่าวกับนายในทิศหกอย่างเงี้ย นะ ต้องใช้งานตามเวลาใช้งานตามกำลังนะอ่าปล่อยอิสระตามกาลสมัย ต้องเอ่อเวลาเขาเจ็บป่วยต้องดูแลนะนี่คนเป็นนายต้องอย่างนี้โยม นั้นใครเป็นนายคนปกครองคนเนี่ยต้องทำนะ อ่า แล้วก็เรื่องแปลกคืออะไรผู้เจ้าบอกว่า ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้นะ เพราะว่าลิ้นเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญ นะ ภาษาทางลิ้นเนี่ยโยมซื้อของฝากของกินรสชาติแปลกๆอะไรไปมันจะเกิดการผูกใจกันเกิดความรักกันรักใคร่เอื้ออาทรกัน เป็นประเด็นที่แปลกผู้เจ้ารู้ จิตของมนุษย์นะ โยมเป็นเจ้านายคนโยมลองทำอย่างเนี้ยนะเดี๋ยวลูกน้องรักใช่ไหม ให้ทำงานตามกำลังให้อาหารและรางวัล รักษาพยาบาลยามเจ็บไข้แบ่งของมีรสประหลาดให้ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัย โยมเคยสังเกตไหมผัสสะผัสสะทางไหนแรงที่สุดในส่วนของกายตาหูจมูกลิ้นกาย ลิ้นแรงสุดเลย นะ อ่า โยมว่าผัสสะทางไหน ได้รับผัสสะแล้วกิเลสเกิดทันทีเลย ลิ้นโยมบอกหูบางคนบอกตาไม่ใช่ลิ้น เคยสังเกตไหม เวลาตาโยมชอบเนี่ย หูเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวจมูกเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวหูฟังเพลงเพราะจมูกอยากฟังไว้ด้วยไหมไม่อยากใช่ไหมตาก็ไม่รู้ด้วยแต่โยมสังเกตลิ้นสิ ใช่ไหม ตาไปเห็นอาหารลิ้นเอาด้วยไหมโอ้โหลิ้นเนี่ย แหมอยากกินขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม อ่าเพื่อนชวนไปบอกโอ้โหร้านนี้อร่อยนะเนี่ยส้มตำเนี่ยอย่างนี้เลยมะนาวเปรี้ยวจี๊ดเลยนะเนี่ยโอ้โหลิ้นน้ำลายขึ้นเลยใช่ไหมอ่าแค่ฟังนะเห็นไหมฟังทางหูปุ๊บลิ้นขอด้วยตาเห็นปุ๊บลิ้นขอด้วยจมูกได้กลิ่นปุ๊บโอ้โหลิ้น สูตรใหญ่นะเข้าท่าเข้าท่าร้านนี้ใช่ไหมเลี้ยวไปเลยใช่ไหมเนี่ย ลิ้นขอพ่วงด้วยทุกอายตนะเลยโยมอ่าลิ้นนี่ตัวดีนะนี่นะ อ่านะ โยมดูสิมันอยู่ในปากเราเนี่ยเครื่องป้องกันอย่างดีฟันนี่ครอบแข็งแรงใช่ไหมเนี่ยปกป้องลิ้นอย่างดีเลยลิ้นนอนสงบนิ่งเฉยทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยนะไอ้ตัวร้ายเนี่ยตัวร้าย นะอ่านี่ระวังดีๆนี่ใช่ไหม อืม นั่นลิ้นเนี่ยขอเอี่ยวทุกอายตนะใช่ไหม นั้นพระเจ้าบอกคุมลิ้นอย่างเดียว โยมเป็นอริยบุคคลได้ถึงพระอนาคามี นะเห็นนะ อ่า นี่คุมลิ้น ท่านี้ถ้าลูกน้องอ่ะ ลูกน้องต้องทำยังไง ลุกขึ้นก่อนนายนะไม่ใช่นายมาแล้วยังไม่มาเลยนะตื่นสายตลอดนะ เลิกงานทีหลังนายเห็นไหม ไม่ใช่นายยังอยู่ออฟฟิศเลยลูกน้องไปแล้วหายหัวหมดแล้วใช่ไหมเลิกงานทีหลังนาย ถือเอาแต่ของที่นายให้ เห็นนะ กระทำการงานให้ดีที่สุด นะ และสุดท้ายนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือ ไม่ใช่เอานายไปเผาเห็นไหมเออส่วนใหญ่มันเอานายไปเผาเนี่ยมันไม่เจริญเห็นไหม เดี๋ยวเสียงมันก็ย้อนกลับโอ้ยป้านี่เผานายเนี่ยใช่ไหมอ่ามันก็มีเพื่อนเราที่หวังดีนะไปตลกให้นายฟังว่าโอ้โหเพื่อนเขาเผานายอย่างนี้ครับนะบอกหมดเลยนะ เราซวยเลยไหมซวยเลยอืม เพราะนั้น เอาแต่เกียรติคุณของนายไปล่ำลือนะเสียงเข้าหูนายเนี่ยโอ้โหชอบเอาไปเลยสองขั้นนะ ชมนายตลอดนะอืม นี่ลูกน้องทำอย่างนี้เห็นนะผู้เจ้าสอนหมดเลยอืม นะ อ่า มีคำถามไหมอ๋อมีในนี้เนาะอืม พระเจ้ามีจริงไหมทำไมศาสนาอื่นถึงบอกว่า ถ้าไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นั่นเป็นความเห็นของเขาไง ผู้เจ้าแย้ง ความเห็นตรงนี้กับลัทธิอื่นในครั้งพุทธกาลยังไงรู้ไหม ลัทธิอื่นเขาก็มีเขาบอกโอ้ พรหมสร้างโลกอิศวรสร้างโลกบ้างพรหมบันดาลทุกอย่างนะ ยุคนี้ก็ว่ามีพระเจ้าบ้างมีอะไรบ้างยุคก่อนเขาก็มีพรหมสร้างโลกเนี่ยพรหม รู้ทุกเรื่องสั่งทุกเรื่องมนุษย์จะเป็นอะไรทำอะไรยังไงพรหมสั่งทุกเรื่อง พระเจ้าบอกถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ แสดงว่าพระเจ้าของ เธอก็ไม่ดีสิเพราะอะไรรู้ไหม เวลาเธอไปทำปาณาติบาตไปทำอทินนาทานไปทำกาเมสุมิจฉาจาร ก็แสดงว่าพระพรหมสั่งเธอพระเจ้าสั่งเธอให้ไปฆ่าไปขโมยเขาสิแสดงว่าพระเจ้าเธอไม่ดีเพราะพระเจ้าเธอสั่งทุกอย่างใช่ไหม เนี่ย พระเจ้าเอามุมนี้มาพูดเนี่ยบอกเนี่ยเธอพิจารณาให้ดีนะ เพราะนั้น ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ไม่มีพระเจ้า มีแต่กฎธรรมชาติ ไม่มีใครดลบันดาลอะไร ใครคิดว่ามีใครดลบันดาลอะไรนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง คิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลหรือสิ่งอื่นบันดาล ก็เลยมีคนไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์อะไรตจิปาถะเพราะคิดว่าโอ้อะไรดลบันดาลให้เราได้ ไม่มีกรรมเท่านั้น นะ คิดว่า เราบันดาลก็ผิดผู้อื่นบันดาลก็ผิดทั้งเราทั้งผู้อื่นก็ผิดเกิดมาเองลอยๆก็ผิดสี่ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิหมด นะ นี่ การเข้าใจเรื่องกรรมเป็นอย่างนี้นี่ก็มองยากเหมือนกันนะ ไอ้ผู้อื่นไม่มีก็ยังพอว่าแต่ตนเองไม่มีก็เริ่มมองยากก็ต้องมองย้อนไปตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เราเห็นนะอืม เราจะอธิบายยังไงกับการ ว่าการกลับมา เกิดใหม่มีจริง กับผู้ที่ยังไม่เชื่อเรื่องนี้ อธิบายด้วยเหตุผลอย่างนี้ ผู้เจ้าบอกไว้แล้วเห็นนะ โยมจะมีคำถามอะไรมาอาตมามีคำตอบพระศาสดาหมดไม่ต้องกลัวนะ เรื่องนี้ก็มีคนถามผู้เจ้าแล้วในครั้งพุทธกาล เหตุที่ผู้เจ้าเนี่ย รู้คำถามของพวกเราทั้งหมดเพราะอะไรเพราะผู้เจ้ารู้ว่ามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมีความคิดกี่แบบหกสิบสองแบบ มนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ นะ ไม่มีผมความคิดที่หกสิบสามไม่มีนะ <laughs> มีแค่นี้นะและผู้เจ้าก็พยากรณ์ไว้หมดแล้วตอบไปหมดแล้วอยู่ที่เราเนี่ยเข้าไปเก็บเกี่ยวคำศาสดาได้หรือไม่แค่นั้นเอง เพราะนั้นในกรณีของคนที่ยังไม่เชื่ออะไร ถ้าเขาไม่ถ้าเขามีญาณอย่างรู้เขาก็จะเห็นได้เอง แต่ถ้าไม่มีญาณอย่างรู้ผู้เจ้าบอกว่า คนสองคนนะอืม คนหนึ่งเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีอีกคนเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีจะต่างกันยังไงความเชื่อไหนดีกว่ากัน คนที่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีกรรมดีกรรมชั่วไม่มีผู้เจ้าบอกคนคนนี้จะทำอกุศลได้ทุกเรื่อง ก็ไม่มีอะไรมาตอบสนองอ่ะตายแล้วจบกัน ชาติหน้าไม่มีไม่มีการเกิดใหม่ ใช่ไหม เพราะนั้นชาตินี้เขาจะฆ่าใคร